โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนครับเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับเฟเยนูร์ดจะเปิดบ้านเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทั้งสองทีมมี 19 คะแนนเท่ากันครับเฟเยนูร์ดนี่ชนะ 5 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดบุกชนะอูเทรคมา 2-0 ครับแรนพิสเก้กุนซือชาวเดนมาร์กหมดสิทธิ์ใช้งานซานดิเอโก คิมิเนสกองหน้าเม็กซิโกนะครับตัวหลักก็เวเลนรูเตอร์เป็นประตูครับเกมรับก็พวกฮวนโกโทมัสบีเลนนะครับตรงกลางก็ควางอินบอมคินเทนทิมเบอร์อีกอไปซอนนะครับอิบราฮิมออสมันกองหน้าเป็นยูเลียนคารันซ่าหัวหอกอาร์เจนไตน์ครับในขณะที่อาแจ็ก19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะวิลเลียมเทเวมา 1-0 ครับฟรานเชสโก ฟาริโอลีกุนซืออิตาเลียนยังหมดสิทธิ์ใช้งานสตีเวนเบิร์กเฮาส์ที่ยังเจ็บนะครับเกมรับก็ดานิเอลรูกานิยูริบาสตรงกลางก็ดาวิคลาเซนจอร์แดนเฮนเดอร์สันบรังโกฟันเดนบูเมนนะครับแนวรุกก็เบอร์ทานตาโอเร่บรันบ๊อบบี้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเฟนูร์ดถล่มไปกลับในบ้าน 6-0 เกมเยือน 4-0 แต่ส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจากฤดูกาลที่แล้วปัญหาเยอะด้วยนะครับแน่นอนก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองเฟนูร์ดเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านนะครับแม่ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับเฟนูร์ดชนะมา 5 นัดติดต่อกันทุกรายการส่วนอาแจ็กไม่แพ้ใครมา 11 นัดติดต่อกันทุกรายการครับเพียงแต่ว่าบอลคู่นี้มันข่มกันอยู่นะครับพี่เจนมองว่าเกมอาจจะใกล้เคียงครับอาแจ็กอาจจะมายื้อแต่ว่าสุดท้ายทีเด็ดไปอยู่ที่เฟเยนูร์ดเล่นในบ้านด้วยนะครับมีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับให้เชียร์เฟเยนูร์ดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย